สังคมตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเฮดของประเทศไทย นะครับเพราะว่าภาพเหล่านั้นไม่อยากจะเห็นเพราะว่าไม่มีอะไรจะขายแล้วเหรอขายกันแค่ตรงเนี้ย สิ่งที่เราจะขายอีกมากมายในการสร้างสรรค์สังคมในการสร้าง generation รุ่นใหม่ๆให้เขามองว่าพวกเรามี brain ที่ยาวไกลมาก นะครับผมถือว่า เรามาอยู่ในจุดนี้เราเป็นจิตอาสา เราเป็นราษฎรที่ ผมถือว่าเป็นขั้นจริงๆนะครับบรรลุแล้วนะครับในการใช้ชีวิตถึงมาขี่มอเตอร์ไซค์ ถึงนอนข้างถนนได้ ถึงนอนกับดินกินกับทรายได้ถึงพลีกายช่วยเหลือสังคมขนาดนี้ได้ผมถือว่าสุดแล้ว เพราะนั้นในความสุดตรงนี้อยากให้มันสุดไปเลยอ่ะอย่าเอาความหยาบ ขึ้นมาปะปนกับความละเอียดอ่อนของหัวใจของพวกเรานะครับเพราะว่าผมถือว่า หัวใจของพวกเราบริสุทธิ์มากปรบมือให้กับหัวใจของพวกเรานะฮะปรบมือนะครับ วันนี้พวกเราเดินทางกันมาหลายแสนกิโลบางคนหมดเงินไป หลายแสนเป็นล้านบาทนะครับ กับความบริสุทธิ์ที่เขามาอยู่ตรงนี้ เมียบางคนไม่เข้าใจบางคนก็เลิกกันไปมึงไปทำอะไรมึงได้อะไรขึ้นมา แต่ทุกวันนี้ สังคมยอมรับ ภาครัฐยอมรับ ภาคธุรกิจยอมรับถึงขั้นลงทุนเปิด บริษัทบิ๊กไบค์ ลงทุนเปิดบริษัทรถคลาสสิกเอามาขาย นั่นหมายความว่าสังคมของพวกเรากำลังเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าบริษัทต่างๆ เห็นเม็ดเงินที่สะพัดในสังคมเรามากมายไม่งั้นมันไม่กล้าลงทุนขนาดนั้นหรอก นะครับทุกวันนี้ บอกได้เลยว่าสังคมเราสดใสเพราะฉะนั้นตัวปั่น กระแสตัวสร้างงานตัวทำให้สังคมสดใส อยากให้ พกความจริงในหัวใจของคุณไปด้วยนั่นคือความบริสุทธิ์ เพราะ สังคมเราไม่ได้มีมีดไม่ได้มีปืน ไม่ได้มีแม้แต่อำนาจแต่เรามีความบริสุทธิ์ใจนั่นคืออาวุธ เรามีความจริงใจนั่นคือ กระบองที่จะถือแล้วก็ฝ่าฟัน สังคมอื่นที่เขาไม่ชัดเจน เขาหลบเราทุกสังคมผมบอกให้ นะครับวันนี้สังคมเราเดินมาไกลมาก แล้วถอยหลังไม่ได้นี่คือฟางเส้นสุดท้ายของสังคมไทย นะครับนี่คือสังคมแห่งมิตรภาพจริงๆ ต่อไปประเทศไทย จะมีเครือข่ายทั้งประเทศทุกกลุ่มจะมีลิงก์ เหนือใต้ออกตกทุกกลุ่มจะอยู่ในเว็บและสามารถช่วยเหลือพี่น้องทั้งระบบได้ นี่คือเครือข่ายที่ อาจารย์ศรีเผือกบอกว่าสังคมมึงอ่ะพวกมึงอ่ะโคตรมหัศจรรย์เลย มันลิงก์กันได้ยังไงทั้งประเทศสามารถฝากลูก